สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องเฮามีนัดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหวยลาวพัฒนาครับผมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มโชคพารวยนะครับผมหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้เนาะครับผมสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดมาให้เตรียมไว้ ให้ FC ทุกคนเลยครับเนาะเตรียมไว้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยว่า เป็นจังใดครับผมหนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดมาด้วยความตั้งใจนะครับเนาะเฮามาคือเก่าพี่น้องเฮามากับปู่ สององค์เนาะพี่น้องเนาะปู่สององค์ ปู่บวงนะครับบาทแล้วก็ พระปิดตาเหล็กไหลแม่ให้มานะพี่น้องเนาะครับผม ปู่ของเฮานี่ปังมาหลายงวดเลยนะพี่น้องเด้อแตก3ตัวบ่ว่าสิเป็นน้อยบ่ว่าสิเป็นลาว บ่ว่าสิเป็นไทยของเฮาแตกมา3 4 5มื้อซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อแตกต่อเนื่องกันเลย แตกอย่างถล่มทลายเลยเนาะคนอื่นไม่แตกเราแตก3ตัวเลยเนาะบนแตกล่างเลยด้วยทั้งบนทั้งล่างเนาะโอเคครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันนี้หนุ่มโชคก็เฮ็ดมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้สูตรใบม่วงเด้อพี่น้องเด้อใบม่วงเหมือนเดิมสูตรที่แตก3ตัวนั่นแหละ วันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ไปดูวิ่งรูดก่อนเนาะวันนี้วิ่งรูดหนุ่มโชคให้ที่2 4 6เด้อ วิ่งรูดสายวิ่งสายรูด2 4 6เด่นให้ที่2กับ4เนาะ เอ้ยเด่นให้ที่4กับ6รอง2เนาะเว้าผิดพี่น้องเว้าผิดเว้าไทยบ่ค่อยเก่งนะพี่น้องเนาะเว้าไทยไม่ค่อยถนัดเนาะเก็บกกลิ้นโอเค วิ่งรูดก็2 4 6ให้มานะครับเนาะเด่นที่4กับ6เนาะเด่น4กับ6รอง2เนาะชุดวิน5ตัวเด้อชุดวิน5ตัวเอาไปวินเล่นเนาะ2ตัว3ตัวก็ได้นะเอาไปวิน2ตัว3ตัวก็เข้าได้เหมือนกันเนาะเอาไปวิน3ตัวก็จับเอาอยู่นี่แหละ2ตัวก็จับอยู่นี่แหละโอเคครับผม อันนี้คือที่ผมทำให้แล้วเนาะที่ผมทำให้เด่นให้แล้วแล้วก็วงให้เรียบร้อยแล้ว มีสิทธิ์เข้าหมดทุกตัวเด้อไม่ว่าจะเป็นตัววงหรือว่าไม่วงส่วนมากก็จะมาตัววงนั่นแหละเนาะวงตัวไหนออกตัวนั้นเลขหนุ่มโชคเนาะพี่น้องเนาะครับผม เลขเบิ้ลก็มี55 33เนาะพี่น้องเนาะจับคู่มี23 24 25 26 34 35 36 45แล้วก็46แล้วก็56เนาะพี่น้องเนาะวงตัวไหนคือตัวเด่นตัววงกลมคือตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะครับผม3ตัวตรงแต่เล่นก็มี2 4 6แล้วก็2 5 5 2 3แล้วก็5 4 3เนาะนี่คือตัว3ตัวเนาะครับผมแคปหน้าจอเอามุมสูงครับนี่คือลาวพัฒนาเนาะ ปังทุกวันเลยปังทุกวันเลยเนาะปู่ของเราเนาะปู่ของเราขอเด้อขอเพิ่นเพิ่นก็สิให้เฮา ขอคือผมว่านั่นตั้งนะโม3จบเห็นบ่ผมบอกจำได้บ่ตั้งนะโม3จบแล้วก็ขอเอาอยากให้เลขหนุ่มโชคปังเลขหนุ่มโชคแตกผมก็บอกอยู่ในคลิปก่อนๆเนาะก็ขอเอาให้แตกก็แตกอีดี3ตัวเนาะพี่น้องเนาะแตก3ตัวเลยล่ะพี่น้องขอได้นะครับเด้อ เด็กไหลของเราขอได้เนาะเด็กไหลพระปิดตาไม่ให้มาเนาะแล้วก็ปู่เนาะปู่ก็ ปังเหมือนกันปังทุกอย่างเนาะทั้งสองอย่างนี้ปังเหมือนกันเลย สุดยอดเลยเนาะโอเคครับผม สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกวันนะครับ